สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ผมก็จะจ่ายค่าไฟนะครับ หมดนะครับ เรามาดูที่นี่กันนะครับเพื่อนๆ 39,000 นะครับกับ 30 วอนนะฮะ เราก็สามารถไปจ่ายได้ที่นะครับ GS ก็ได้นะครับ หรือจ่ายผ่านธนาคารก็ได้ครับ เหมือนกับเราจ่ายซื้อของในคูปังนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะระบุนะครับว่าเราสามารถจ่ายที่ธนาคารอะไรก็ได้นะครับ เช่นวูรี แล้วก็อย่างที่คนไทยก็จะใช้เป็นธนาคารวูรีกับชินฮัน แล้วก็ธนาคารเคบีฮานานะครับ แล้วก็ธนาคารอื่นๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้เราสามารถจ่ายนะครับ ผ่านแอปมือถือของธนาคารเราได้เลยนะครับ ผมใช้ของอูรีนะครับ ก็จะโอนไปที่บัญชีนี้นะครับ หมายเลขบัญชีนี้นะครับ แต่ว่าผมสะดวกที่จะโอนเงินสดนะครับ ผมก็จะไปที่ร้าน CU นะครับ เพื่อนๆ นี่ครับเขาจะให้เขายิงบาร์โค้ดตรงนี้นะครับโทษนะครับกลับด้านตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสงสัยนะครับ ส่วนไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ผมก็จะเข้าไปตอบให้ทุกๆท่านนะครับ ได้รับทราบนะครับว่าการจ่ายเงินนะครับ 2 ระบบเนี่ยเราจ่ายยังไงบ้างครับ จ่ายที่ร้านหรือจ่ายธนาคารยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้ทำคลิปดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆต่อไปนะครับ ยังไงก็คิดว่านะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้ชีวิตอยู่เกาหลีนะครับ ขอให้ผลสำเร็จในหน้าที่นะครับ แล้วก็ประสบผลสำเร็จในการเก็บเงินเก็บทองนะครับ แล้วก็กลับไปอยู่บ้านเรานะครับ แบบมีความสุขนะครับ ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนอดทนนะครับ แล้วก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ